วันนี้นะครับเมื่อเวลาประมาณ เก้าโมงเช้าของวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำทะเลได้หนุนสูงนะทำให้เกิดการท่วมที่บริเวณถนนพระรามสาม พระประแดงตลาดปากน้ำ น้ำสูงท่วมฟุตบาทเลยทีเดียวทำให้การจราจรเนี่ยถึงกับชะลอตัว นะ จริงๆนะครับมันเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ แปดโมงเช้าแล้วล่ะนะครับที่น้ำเริ่มท่วมบ้านเรือนชาวบ้านบริเวณรอบอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการบางพื้นที่นี่สูงเกือบ หกสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวนะบ้านบางหลังน้ำท่วมสูงเกิน หนึ่ง เมตรนะชาวบ้านก็พยายามพากันขนของขึ้นที่สูงนะ อ้าวลองไปดูคลิปวิดีโอดูนะฮะว่าน้ำทะเลที่ท่วมทะลักเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง มาดูคลิปกันครับ
ใช่ครับมันมามันน่าจะพังมาเลยครับเพราะเรือมันไหลมันไหลเข้ามาชน ยัง